อันนี้มี คนแปลกหน้านะครับ <laughs> ไม่ใช่ช่างแอร์นะครับมาล้างแอร์ให้กับ นิกกี้ระวังนี่ไปยืนอยู่มุมนู้นจะได้ไม่ นี่เขา เอาบรรยายด้วยสิ
ตอนนี้แอร์เขากำลังปีนอยู่ครับ ถอดเครื่อง ตัวนะครับ
หมุน หมุนแล้วแต่ลูกมือค่อยหายตอนนี้
เห็นนะครับ
ทำไหมพี่แม็ก
เย็นเจี๊ยบเลย
รั่ว
เอาไข่ควงให้หน่อย
ไม่มีน้ำยา
ไข่ควงอยู่กับช่างปอนะ
อยู่กับผมเนี่ยแต่ออกไม่ได้ ไม่มีที่ออกหรือเปล่า
อันนี้แอร์เป็นยังไงเหรอครับ
น่าจะรั่วครับ น้ำยาไม่มี
ยังไม่มีน้ำยา ยังไม่ได้ใช้งานหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
แอร์รั่ว
ก็เดี๋ยวดูให้สองตัวเลยห้องนั้นด้วย
ได้ครับ
ไม่รั่ว
รั่วไหม เอ๊ะ ไม่มีน้ำยา ไม่มีน้ำยาแสดงว่ามันรั่วหรือมันอะไร
ไม่ได้ใช้นานยัง
เอาน้ำยา
ไปนอนห้องนู้น
อ๋อ
เขียว
บางทีก็ ซึม
ช่วยเช็คให้หน่อยว่ามันมี
พี่เบลตั้งปั๊มเดี๋ยวเติมน้ำยาล้างให้แก
ไม่ต้องซูมก็ได้ มันจะแบบ เวลาซูมใช้นิ้วโป้งซูม ซูมนี่จับตรงตัวเลขตรงนี้ ช้าๆ
อะไรนะใช่ไหม
จริงๆไม่ต้องซูมก็ได้มัน คนดูเขาจะเวียนหัว
โอเคครับ ช่างมาทำอะไรครับ
วันนี้มาล้างแอร์นะครับ อากาศปี66มันร้อนมาก ไม่ไหว ต้องจัดการสักหน่อย คือเรื่องของเรื่องคือ search เข้าไปใน Facebook ล้างแอร์สุรินทร์เจอเลยร้านแรกก็เลยโทรหาร้านนี้เลย นะใครที่แอร์ไม่เย็น แอร์บ้าน ไม่เย็นนะเนี่ย search หาใน Facebook เลย ล้างแอร์สุรินทร์เจอเลยครับโทรเข้าไปเลย นะ เดี๋ยวเขาโทรกลับหาเราเอง โอเค
เลย
ไหนกระเป๋าตังกระเป๋าอยู่
เลยตัวเนี้ยพี่
ล้างตัวนี้
เติมน้ำยาไปก่อนพี่ถ้าวันสองวันมันไม่เย็นยังไงพี่ค่อยโทรหาผม
นะ
ถ้าวันสองวันมันไม่เย็นน่าจะรั่ว
ครับ
แต่ถ้าไม่ใช้ได้ใช้นานก็น่าจะซึม
ดูดิ ศูนย์ไปเลย
ศูนย์เลยใช่ไหม
ศูนย์เลยบอก
เออ
แผงอ่ะสองแผงเนี่ย
ยังไม่มีดูแล้ว
ตามข้อต่อไม่มี งั้นก็ลองเติมให้แกไปก่อน แล้วมันรั่วยังไงค่อยมาเคลมให้แกทีเดียว
มันเหมือนกับ ว่าเคยเติมไปแล้วนะพี่ มันเหมือนกับเคยเติมแล้ว
เคยเติมเนาะนานไหมพี่
นาน
ก็คือไม่นานแล้วผมเปิดแล้วมันไม่เย็นผมก็เลย ย้ายห้องไปนอนห้องนู้น
ไม่เปิดอีกเลย
ไม่ได้เปิดอีกเลย
ไม่เจอ
คือเช็คซึมเช็ครั่วได้อยู่ใช่ไหม
เช็คได้
เช็คได้ ปากลูก
เอาเลยทีเดียวมันจบครับ
วันนี้ให้เขาเช็คกี่ห้องครับ
เช็ค2ห้องครับ งบประมาณ1,100 <laughs> หยอกช่างหยอกเฉยๆ
พาไปดูอีกห้องนะครับ
นะ พาไปดูห้อง
ครับผม
เดี๋ยวใจเย็นๆแหม เดี๋ยวท่านผู้ชมเขาก็รู้เห็นห้องนอนเราเขาก็จะอ้ยา <laughs> ห้องนี้ไม่ได้ใช้แต่ว่าเดี๋ยวจะให้มีคนมานอนกันเลยจะเคลียร์หน่อย โอเคครับ
ตามเห็นไหม
นี่เราอยู่กับ ล้างแอร์สุรินทร์ ในรอบ น่าจะ5 ปี <laughs> รอบ5 ปีได้ล้างนี่ <laughs> ไม่ต้องถ่ายเอาเสื้อผ้านะถ่ายเอาช่างกันนะ <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้ผมอยู่คนเดียวเนาะก็เลย
ค่อยได้ใช้
ย้ายไปนอนห้องนู้น
อยู่กับช่างอะไรครับ
ก็เลยไม่ได้ ฮะ
กับช่างนะครับ
อยู่กับช่างล้างแอร์สุรินทร์นะครับ ติดต่อได้ใช้บริการได้ ราคา กันเองนะครับดุจญาติมิตร มิจฉาชีพเอ้ยไม่ใช่มิตร <laughs> นะครับ โทรได้เลย search หาใน Facebook ได้เลย เนี่ย ทุกวันนี้ต้องใช้ออนไลน์นะครับใครที่ มีธุรกิจมีอะไรนะ ใช้ออนไลน์ในการสื่อสารกัน จะทำให้เข้าถึงลูกค้าได้เร็วนะครับ โอเคครับ อยู่ประจำห้องนี้
อีกห้องนะครับ
เก็บเสียงดี ครับ
อันนี้เราอยู่ที่ห้องนะครับ
อยู่ที่ห้องครัวครับตอนนี้ <laughs> เพราะสภาพเหมือนห้องครัวไม่ใช่อยู่ห้องนอนในห้องหนึ่งครับเป็นห้องนอนประจำที่บ่าวโจนอนประจำตรงนี้
ถ้าคนดูดูได้ไหมครับ
เมื่ออย่าเลย เดี๋ยวดูที่แอร์นะนั่นแอร์เนี่ย ที่ช่างเขากำลังดูให้อยู่ อันนี้
ตัน
8 ปี <laughs> 8 ปียังไม่เคยล้างเลย <laughs> 8 ปียังไม่เคยล้าง <laughs> โอเคระวังลูกนะระวัง
แต่ซื้อแอร์เลยว่ะพี่
ตั้งแต่อันนี้ซื้อมือสองนะเดี๋ยวไปดูว่าช่างเขามาล้างแล้วแอร์มันจะเย็นยังไงไปดูกันมา วันนี้เราจะนอนแบบ เย็นสบาย มีไฟฉายไหม อ่ะเดี๋ยวไปเอาไฟฉายมา เดี๋ยวพ่อไปเอาไฟฉายมา ไฟฉายอยู่นี่
อันนี้ต้องล้างอะไรบ้างครับ
เรามาเอาไฟฉายนะฮะก็ยังได้ยินเสียงอยู่
ครับ
จะได้แบบ ชัดเจนนะพี่ ส่องหน่อยเผื่อผมสายตาไม่ดีผมต้องใช้ไฟช่วย มันมีสวิตช์แยกต่างหาก อันนี้รุ่นเก่ากึกเลย A Mr. Slim รุ่น ดึกดำบรรพ์ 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 <laughs> ใช้มาแล้วไม่รู้กี่ปีไม่มี warranty
มือสองมา8 ปี
<laughs>
ไม่รู้ว่ากี่ปีจะได้มือสองมา8 ปี
ได้มือสองมา8 ปี อันนี้คือดำ ดำเพราะอะไร
ดำเพราะไม่ได้ล้างนาน
<laughs> นิกระวังนิก ที่ดำนี่คือดำเพราะไม่ได้ล้างนานนะทุกคน <laughs> 8 ปีไม่เคยล้างนะเนี่ยเป็นความลับ <laughs> ตอนนี้ไม่ลับแล้วทุกคนรู้หมดแล้ว
อะไร
โอเควันนี้ช่าง
ผ้าล้างรถเยอะแยะ
ถ่ายทางนู้นก็ได้ วันนี้ช่างใจดีมาบริการนะครับ 2 ทุ่มกว่านะครับบริการดีมาก โอเคเอาแบบช็อตสั้นๆพอ อันนี้ก็ ตัวที่เขาใช้ยิงเขาเรียกว่าพ่นน้ำใช่ไหมพี่เนาะ ตัวนี้ ใช้ทำความสะอาด เรียกว่า เปิดปั๊ม ปึ๊บ เปิดปั๊มเรียบร้อยเดี๋ยวเขาก็จะไปทำความสะอาดฝั่งนู้น นี่ทีมงาน ล้างแอร์สุรินทร์นะครับแจ๋วเลยนี่ฮะ อุปกรณ์ท่อน้ำ เสร็จปุ๊บก็ นี่ ใส่ตัวนี้ไป เดี๋ยวเราไปดูข้างใน นะครับว่าเขาล้างอะไรยังไง นี่ ฉีด ล้างตรงนี้ อ๋อ ครับ กำลังล้างในอุปกรณ์ล้างโอ้ อันนี้ฉีดแล้วสุดยอดเลย นี่กำลังล้างแล้วนะครับทุกคน สะอาดเยี่ยมมองแน่นอน อันนี้ทีมงานให้กำลังใจอยู่นี่นะนิกกี้ ยิ้มหน่อย <laughs> สะอาดและก็เย็นสบายแน่นอนคืนนี้ เดี๋ยวเรามาดูห้องนี้กันนะครับว่ามันเย็นไหม โอ้เขาเติมน้ำยาแอร์ไปแล้วนะ รู้สึกถึงความเย็นแล้ว โอ้ เย็นสบาย หลังจากนั้นเขาก็เอา เป่าลมนะครับ เป่าลมให้มันแห้งนะครับตอนนี้ แจ๋วไอตัวพัดลมข้างนอกก็ล้างใช่ไหมครับ
ล้างครับ
อ๋อ แล้วมีวิธีการดูแลรักษายังไงไม่ถึงว่าต้องใช้งานยังไงไม่ให้มันเสียหรือมันน้ำยามันหมดครับ
วิธีการดูแลกับเปิดบ่อยๆพี่ระบบน้ำยา
อ๋อ
ครับส่วน
ถ้าทิ้งไว้นานก็ อาจจะเสียได้
ครับ
หรือซึมออกโอเค
ออกเพราะ น้ำยามันมีแรงดันมันจะดันตลอด
ครับ
หลักการเหมือนลมรถเราแหละพี่ รถบางคันจอดนานทำไมรั่วทำไมซึม
อ๋อ ครับ
ก็ประมาณนั้นแหละครับ
ตอนนี้เราก็ประกอบร่างแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเย็นไหม อ้าวมันต้องเย็นอยู่แล้วใช่ไหมเราล้าง มาขั้นต่อไปก็คือ เรามายกเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์แอร์ โอเคเดี๋ยวไปดูกัน ว่าเปิดแล้วจะเป็นยังไงโอเค อันนี้หลังจากล้างแล้วนะฮะ เราทำความสะอาดรอบๆ ฝากติดตาม เพจหน่อยครับ คุยได้เลย
พูดยังไงเนาะ
<laughs> แล้วก็พูดตามที่
ก็ฝากร้านแล้วกันครับพี่
ครับฝากร้าน
ครับร้านแอร์สุรินทร์เซอร์วิส ครับผมยินดีให้บริการตลอดครับ
ทั่วไทยไหม
ทั่วไทยครับ
ทั่วไทยเลยเนาะ
ครับผม
โอเคครับผม